Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ในชีวิตนี้จะมีโอกาสจับเงินก้อนโต หรือร่ำรวยเป็นเศรษฐีกับเขาบ้างหรือไม่ สัญลักษณ์ในลายมือนะคะ มีอยู่อย่างหนึ่งที่สามารถที่จะบอกได้ค่ะ ว่าเราจะมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนโต ได้จับเงินแสนหรือเงินล้านได้หรือไม่นะคะ นั่นก็คือสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม แต่ไม่ใช่สามเหลี่ยมธรรมดาค่ะ เรียกว่า Great Triangle นะคะ เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ๆในฝ่ามือเลยนะคะ หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวานะคะ เป็นสิ่งที่ชะตาชีวิตกำหนดมา แต่สัญลักษณ์สามเหลี่ยมหรือสัญลักษณ์รูปต่างๆในลายมือนั้น เราสามารถที่จะดูได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาทั้งเพศหญิงและเพศชาย เพราะว่าไม่ได้เป็นเส้นหลัก เช่น เส้นชีวิต เส้นสมองหรือเส้นใจค่ะ เราจะมาดูกันในลายมือที่เป็นเคสที่นำมานำเสนอในวันนี้นะคะ สามเหลี่ยมที่เป็น Great Triangle สามเหลี่ยมใหญ่ๆที่พูดถึงนี้นะคะ หรือสามเหลี่ยมแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ได้จับเงินก้อนใหญ่นั้น เกิดมาจากเส้นนี้ค่ะ เรียกว่าเส้นวาสนานะคะ และอีกด้านหนึ่งเกิดมาจากเส้นนี้ค่ะ เรียกว่าเส้นพุธนะคะ เส้นพุธคือเส้นที่พุ่งตรงไปยังใต้เนินนิ้วก้อยนะคะ เส้นพุธหรือเส้นสุขภาพนะคะ จะบางครั้งเป็นเส้นเดียวกันเลยนะคะ และอีกด้านหนึ่งนะคะ เกิดจากเส้นสมองค่ะ แบบนี้ทำให้เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เป็นสามเหลี่ยมที่ใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ยิ่งใหญ่แสดงว่าขนาดของเงินก้อนโตที่เจ้าชะตาเจ้าของมือจะได้รับนะคะ ถ้าสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ สามเหลี่ยมตรงนี้เกิดเล็กๆ แสดงว่า จำนวนของเงินก็จะน้อยลง แต่ถ้ามันใหญ่ขึ้น สามเหลี่ยมตรงนี้มันใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้นด้วย สามารถขยายใหญ่ได้ค่ะ เพราะว่าจะมีลักษณะเส้นที่แยกออกมาแบบนี้ ทำให้สามเหลี่ยมเนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ หมายความว่าจะได้รับเงินก้อนโต และต่อมาก็จะได้รับเงินก้อนที่โตกว่านี้ หรือเงินก้อนที่เราได้รับในครั้งแรกนะคะ มันเจริญเติบโตงอกงาม มันออกดอกออกผลนะคะ เป็นเงินก้อนที่ใหญ่โตขึ้น มีการลงทุนจากเงินก้อนแรกที่เราได้รับ แล้วมันเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ได้ค่ะ แต่ที่รับประกันแน่นอนก็คือยังไงคนที่มี Great Triangle นี้นะคะ สามเหลี่ยมแห่งความมั่งคั่งนี้ก็จะมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตอย่างน้อย1ก้อนในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งจะมาได้อย่างไรคงจะไม่ได้มาเพราะปาฏิหาริย์แต่ก็ขอบอกเลยนะคะว่าปาฏิหาริย์ มันมีอยู่จริงในบางคนนะคะทีนี้เราจะมาดูค่ะว่าเกิดมาจากอะไรถึงจะได้รับเงินก้อนโตนี้จะเห็นได้ว่าด้านนี้นะคะ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นเส้นสมองเส้นสมองบ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดสติและปัญญาเงินที่ได้มาจากความฉลาดได้มาจากสติปัญญานะคะ เกิดมาจากอีกด้านหนึ่งด้านนี้นะคะเกิดมาจากเส้นวาสนา เส้นวาสนาของคนเราคืออาชีพการงานไลฟ์สไตล์นะคะ วิถีชีวิตของเจ้าของลายมือใช้วิถีชีวิตแบบไหนมีคุณภาพเอาใจใส่ในอาชีพการงานมีความขยันขันแข็งนะคะและอีกด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมเกิดมาจากเส้นพุธซึ่งเป็นเส้นแห่งการทำธุรกิจการค้าการขายการสื่อสารการพูดจามีทักษะในการใช้คำพูดพูดจาเป็นเงินเป็นทองพูดประติดประต่อติดต่อธุรกิจการค้าการขายนะคะพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองพูดขายของพูดทำให้คนเชื่อพูดเป็นการเป็นงานนะคะดังนั้นสามเหลี่ยมนี้จึงเกิดขึ้นมาด้วยองค์ประกอบคือความเฉลียวฉลาดการงานอาชีพและการมีหัวทางด้านการทำธุรกิจการค้าการขายนะคะต้นทุนกำไรผลผลิตและการพูดจา จึงทำให้เกิดรูป Great Triangle สามเหลี่ยมใหญ่ขึ้นมาด้วยคุณลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้น เส้นนี้สามารถที่จะ เกิดขึ้นมาได้นะคะเพราะว่าเป็นเส้นที่เกิดขึ้นมาทีหลัง นะคะในเส้นสมองที่ยาวออกมาแล้วเกิดขึ้นมาทีหลังนี้หมายความว่าเจ้าชะตานั้นเป็นคนที่ฉลาดมากๆฉลาดครั้งแรกได้เงินก้อนแรกฉลาดครั้งที่สองคือทำให้เงินก้อนแรกนั้นเจริญเติบโตงอกงามลงทุนแล้วได้ผลกำไร ลงทุน ในช่วงที่ถูกจังหวะถูกเวลาถูกสถานที่หรือเราจะเรียกอีกว่าโชคดีในการลงทุนลงทุนน้อยได้มากลงทุนแล้วประสบความสำเร็จได้รับผลกำไรนั่นเองค่ะจึงทำให้คนที่มีสามเหลี่ยมใหญ่แบบนี้ในฝ่ามือเป็นคนที่ร่ำรวยได้นั่นเอง ก็ลองดูสังเกตดูนะคะว่าในลายมือของเรามีรูปสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์นะคะแบบนี้บ้างหรือไม่ถ้ามีก็ขอแสดงความยินดีค่ะว่าในชีวิตหนึ่งของเรานั้นจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่หรือเก็บสะสมเงินมั่งคั่งร่ำรวยได้นั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ